Movement และการเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์เมื่อวานนี้นะครับมีการออกมาโต้ตอบคุณพิธานะครับและถูกถามถึงจุดยืนในการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่กำลังเป็นที่ถกเถียงอยู่ในสังคมตอนนี้เหมือนกัน กรณีคุณพิธาที่แกเดินสายพบปะข้าราชการแล้วก็หน่วยงานเอกชนอยู่ในตอนนี้นะครับแล้วมีการบอกว่าไม่ได้ไปเองนะหน่วยงานเนี่ยเขาเชิญไป พลเอกประยุทธ์บอกครับเมื่อวานผมถามคนของผมแล้วถามข้าราชการของผมแล้วไม่มีใครเชิญพูดอะไรอย่าไปเชื่อทั้งหมดนี่พลเอกประยุทธ์บอกแบบนี้ครับคุณผู้ชม เนี่ยครับเมื่อวานนี้หลังจากที่ประชุมสภากลาโหมเสร็จนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย มีการพูดถึงแปดพรรคร่วมรัฐบาลใหม่ครับที่เขามีแนวคิดในการตั้งคณะทำงานเปลี่ยนผ่านขึ้นมาในช่วงนี้เนี่ยโดยพลเอกประยุทธ์เห็นว่าก็เป็นสิทธิที่สามารถทำได้ครับส่วนจะทำได้จริงหรือไม่เนี่ย มันก็ไม่ได้กระทบอะไรกับรัฐบาลปัจจุบันในเรื่องของการทำงานเพราะข้าราชการก็ทำงานไปตามระบบ แต่ก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนพลเอกประยุทธ์บอกทุกคนเลยมองว่าเฮ้ยน่าสนใจ ถ้าทำได้ก็ให้เขาทำไป ส่วนจะทำให้ข้าราชการอึดอัดใจหรือไม่เนี่ยพลเอกประยุทธ์บอกว่ายังคงเชื่อมั่นว่าข้าราชการเนี่ยจะทำงานไปตามกฎระเบียบไม่ออกนอกกรอบ และจากการตรวจสอบเนี่ยยังไม่มีใครไปพบกับใครทั้งสิ้น ส่วนที่นายพิธาออกมาบอกว่ามีข้าราชการเนี่ยติดต่อขอเข้าพบพลเอกประยุทธ์บอกนะครับว่าได้สอบถามข้าราชการแล้วพบว่าไม่มีใครจะพูดอะไรอย่าไปเชื่อทั้งหมด เมื่อถามว่ากรณีนี้เนี่ยจะทำให้กระทบกับการทำงานของรัฐบาลที่สั่งการไว้ไหม พลเอกประยุทธ์ถามกลับครับว่ามันใช่เหรอไม่เออเพราะข้าราชการเนี่ยมีหน้าที่สรุปงานตามวาระของรัฐบาลหลายเรื่องก็มีความคืบหน้าบางเรื่องก็ไม่ใช่จะแก้ไขง่ายๆเช่นกรณีการติดสัญญาในบางประเด็นเนี่ยตัวเองเคยทำมาแล้วมันมันไม่ง่าย ถามย้ำครับว่าจะให้กำลังใจกับแปดพรรคยังไงในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ขึ้นมาเนี่ย พลเอกประยุทธ์บอกว่าก็ขอให้จัดตั้งรัฐบาลที่ดีให้ได้เพราะผ่านการเลือกตั้งมาแล้วและยังมีอีกหลายขั้นตอนทั้งเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติและการรับรองผลการเลือกตั้งกว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกลไก มีการถามถึงจุดยืนนะครับหลังจากที่มีการพูดถึงการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ครับพลเอกประยุทธ์ตอบไว้ชัดเจนครับ
ตั้งคณะทำงานเปลี่ยนผ่านอะไรตรงนี้ขึ้นมาค่ะคณะกรรมการ
ไม่มีความเห็น ผมบอกแล้วไงไม่มีความเห็นก็เป็นเรื่องก็เป็นสิทธิที่ท่านจะทำจะทำได้หรือไม่ได้ถ้าท่านทำแล้วไม่ได้มา
คือมัน มัน
เกิดผลกระทบอะไรกับรัฐบาลหรือกับหน่วยราชการกับหน่วยราชการอะไรเนี่ยข้าราชการที่มีปัญหานี่ นะแต่มันก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนไงใช่ไหมก็เลย ทุกคนก็เลยมองดูว่าโอ้มันเป็นเรื่องที่ อะไรล่ะน่าสนใจอะไรทำนองเนี้ยนะก็ก็ทำไปสิเนาะ
มันจะเป็นการทำให้ข้าราชการอึดอัดใจไหมคะเพราะวันนี้เนี่ยท่านนายกเองก็ยังเป็นนายกพลเอกประยุทธ์อยู่อะค่ะ
อ๋อไม่หรอกผมเชื่อมั่นในข้าราชการของเราอยู่นะ ก็ยังยึดมั่นอยู่ในกฎระเบียบวินัยต่างๆนะเพราะการทำอะไรก็ตามถ้ามัน ทำออกนอกกรอบที่อยู่ใน กรอบวินัยของข้าราชการมันก็ต้องมีความผิดอ่ะเข้าใจไหม นะแล้วผมก็ตรวจสอบแล้วจะไม่มีใครไปพบอะไรกับใคร
ค่ะ
นะ
วันนี้คุณพิธาบอกว่าข้าราชการติดต่อมาเองเขาไม่ได้ติดต่อมา
แล้วไม่รู้สิ ผมก็ถามข้าราชการเขาบอกเขาขอขอขอเปล่าเขาก็ไม่มี ผมก็ต้องถามคนของผมนะ อันนี้การใครจะพูดต่างๆก็ก็อย่าเชื่อทั้งหมดหรือไม่เชื่อทั้งหมดแต่ก็ต้องหาข้อมูลข้อเท็จจริงนะจ๊ะเนาะ
ค่ะ
อืม
จะไม่กระทบกับอ่าสิ่งที่ท่านนายกได้สั่งการข้าราชการกระทรวงต่างๆ ไปว่าให้เตรียมความพร้อมสรุปงานเพื่อที่จะส่งมอบต่อ
ก็ใช่ไหมล่ะมันควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะเออก็เป็นหน้าที่ที่ต้องสรุปผลงาน สี่ปีอะไรออกมาว่าทำอะไรแล้วบ้างในแต่ละกิจกรรมใช่ไหมถึงไหนอะไรยังไงปัญหามันอุปสรรคมันตรงไหน ทุกอันมันก็มีความคืบหน้าหลายอันก็มีปัญหาอุปสรรคแต่มันไม่ใช่อุปสรรคที่มันแก้กันง่ายหรอกเข้าใจไหม หลายอย่างก็ข้อกฎหมายด้วยด้วยนะพรบบ้างอะไรบ้าง สัญญาต่างๆที่มันมีอยู่แล้วเดิมเนี่ยต้องไปดูดิมันจะวิธีการแก้แก้ได้อย่างไรจริงๆแล้วก็ผมก็พยายามจะทำในเรื่องเหล่านี้มาแต่มันมันทำได้ยาก นะหลายอย่างมันทำไปแล้วไง มันเป็นสัญญาเดิมสัญญาเก่า ในเรื่องนี้ถ้าเขาทำได้ก็ทำผมไม่ว่าอะไรหรอกเนาะ
นายกคะในฐานะที่นายกก็ทำตามระบอบประชาธิปไตยมาตลอดลงเลือกตั้งให้กำลังใจคนที่เขากำลังจัดตั้งรัฐบาลยังไงไหมคะให้เป็นไปตาม
แล้วก็ก็ก็คาดหวังว่าประเทศไทยจะมีรัฐบาลที่ดีให้ได้นะเพราะเราก็ผ่านการเลือกตั้งมาแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ มันไม่ใช่ว่าเออ มันมันมีอีกหลายอย่างไม่เหรอการตรวจสอบอะไรต่างๆเขายังก็ยังไม่ได้รับรองหมดนี่เหรอก็รอฟังดูสิ
ครับ
ผมไม่ยุ่งเกี่ยวไม่ได้ตรงนี้แล้วเขาถ้าเขา ถ้าเขาผ่านการตรวจสอบทั้งหมดได้รับการรับรองทั้งหมดแล้วเขาก็สามารถจะจัดตั้งรัฐบาลได้ไม่ใช่เหรอเนาะ
ค่ะแต่ยัง
ไปตามกลไกอ่ะ
แต่ยังไงก็ตามในฐานะที่ท่านนายกเนี่ยเป็นประธานยุทธศาสตร์ของพรรครวมไทยสร้างชาติยังยืนยันใช่ไหมคะว่าถ้าใครต้องการที่จะมาแก้หนึ่งหนึ่งสองนี่ขวางเต็มที่ใช่ไหม
อืม เพราะอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะไม่ต้องถามก็ต้องต้องเป็นอย่างนั้นเพราะนี่อยู่ในหัวใจของ ของ ของทหารตำรวจอยู่แล้วข้าราชการทุกคน นะประชาชนอีกจำนวนมากเข้าใจไหมเขาก็ไม่เห็นด้วยตรงนี้ไงก็แค่นั้นแหละ
นายกคะถ้า
แล้วทำทำไมอ่ะ
พรรคก้าวไกลเขาตั้งรัฐบาลไม่ได้แล้วเพื่อไทยเขาตั้ง
ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้
เขาภาพรวมไทยสร้างชาตินี่จะร่วมด้วยไหม
ผมไม่รู้ ยังไม่รู้
วันนี้ได้มีการคุยเกี่ยวกับเรื่องของการปรับโยกย้ายนายทหารประจำปีไหมคะ
ก็ยังไม่ถึงเวลามั้ง
ครับวันนี้เห็นอาจารย์วิษณุบอกว่าถ้าคุณพิธาถูกฟันอาจจะเลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศนะครับท่าน
ก็ไปถามอาจารย์วิษณุสิ ผมกฎหมายถามท่านโน้น
รวม รวมไทยก็จะเดินต่อไหมครับ
อะไรนะ
รวมไทยสร้างชาติก็จะสู้ต่อไหมครับ รวมไทยสร้างชาติจะสู้ต่อไหมครับ
อ๋อยังไม่รู้ก็
แล้วนายกจะสู้ต่อไหมคะ
ก็พรรคยังอยู่นี่ พรรคไงก็ยังอยู่
ท่านนายกหวังอะไรที่สุดกับรัฐบาลใหม่ที่จะมาไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอะคะ
ทำให้บ้านเมืองสงบปลอดภัยมีการพัฒนา ที่มันยั่งยืนเนาะ
ค่ะ แล้วก็หวังด้วยไหมคะว่าสิ่งที่ทำมาแปดปีจะไม่เสียหายไปอะค่ะ
วิกเตอร์อะไรต่อเลย
นี่ครับมีการตั้งคำถามกลับไปถึงพรรคก้าวไกลด้วยนะครับว่าจะทำไปทำไมนะครับในการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยยืนยันว่าตนเองและพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยจะขัดขวางนะครับในการแก้ไขกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และก็ไม่เห็นด้วยอย่างแน่นอนครับ นี่ครับก็เป็น มูฟเมนต์นะครับของพลเอกประยุทธ์นะครับสั้นๆแล้วก็ตอนก่อนจะขึ้นรถกลับเนี่ยนะครับก็บอกว่า ถามหวังอะไรกับรัฐบาลใหม่พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าก็หวังว่าให้บ้านเมืองเนี่ยปลอดภัยแล้วก็มีการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ